ไป115รายกันไปทีเรียบร้อยกันแล้วค่ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ KM Social กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะใน Facebook กันนะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยเนาะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะการสมัครสมาชิกนะคะง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันเป็นมนุษย์กันด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เนาะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail กันไปได้เลยนะ เนื่องจากเรานะคะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะเราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับFacebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะเอาวันนี้นะคะเราก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มไลค์โพสต์เป็นอันนี้เนาะบริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับ rate ราคาก็อาจจะแตกต่างกันออกไปค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันที่2ตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นแบบรับประกัน 30 วันเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะที่สำคัญนะคะ โพสต์เราต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ และคลิกที่แชร์โพสต์ค่ะ เลื่อนลงมาค่ะ คัดลอกลิงก์มาเลยนะนำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้เราก็จะเพิ่ม100 ให้ดูเนาะข้างล่างค่ะก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะ รับโบนัส 5% มาเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้กันไปได้เลยนะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปค่ะ แล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นTrue Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการตามนี้กันไปได้เลยนะ ส่วนขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้นะคะ จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเราค่ะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดเนาะที่เราทำการสั่งซื้อกันไปนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงเนาะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรนะคะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ข้อความนะหรือต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยเนาะแล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์กันไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @km-social ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยเนาะ หากเพื่อนของเราสนใจค่ะ เราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5%กันด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะก็มีเมนูซีรีส์หนังจีนเนาะเมนูใหม่อยู่ตรงนี้เลยนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะครบ 500 บาทกันแล้วค่ะ ก็จะรับการชมซีรีส์หนังจีนตรงนี้นะคะฟรีๆไปเลยนะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดูยอดไลค์โพสต์ของเรากันเนาะ ก็โพสต์อันนี้นะคะ ยอดไลค์อยู่ที่ 15 ไลค์เองอยู่ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ยอดไลค์ของเราค่ะจากเดิมมีแค่ 15 ไลค์เองนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น113 กันแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะทางเว็บไซต์เขาก็จะดำเนินการทยอยยอดขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนาะจนยอดที่เราเพิ่มกันไปขึ้นมาครบกันเลยนะคะเหลือแค่อีก 2 ไลค์เองเราก็จะครบกันไปที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะนี่นะก็ขึ้นมาครบกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ จาก 15 ไลค์ก็ขึ้นมาเป็น 115 ไลค์กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะเมื่อกี้เนาะเรากดสั่งซื้อกันไปนะคะ ยังไม่ถึง 5 นาทีเลยนะก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะก็เป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย ก็ต้องลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM-social ค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ค่ะลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจค่ะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะ หากวันนี้ผิดประการใดไปนะคะ หรือพูดเร็วไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ